ดวงรายปี 2565 ราศีกรกฎปี 2565 ปีแห่งชีวิตชีวาที่ชาวราศีกรกฎจะได้รับพลังจากดาวอังคารให้ออกไปโลดแล่น สนุกกับโลกภายนอกมากขึ้นที่อาจมีสุขทุกข์สดใสร่าเริงที่เป็นสีสันของชีวิต ที่มากกว่าจะนั่งกอดเข่าจ่าจุกอยู่กับตัวเองมกราคมการติดต่อสัมพันธ์ที่ยอมให้ก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะได้ลาภผลประโยชน์มากกว่า แต่จนถึงกลางเดือนควรระวังหากจะเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็อาจทำให้สูญเสียมากกว่าเช่นกันในเรื่องงาน หากคิดจะร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจกับมิตรสหายก็ควรระวังอาจเสียรู้เสียเปรียบหรือถูกโกงได้ เรื่องความรักหากรักใคร่เสน่หาที่ใช้อย่างฟุ่มเฟือยการมีสัมพันธ์ทางเพศที่ป้องกันไม่ดีพอ โรคร้ายจะถามหากุมภาพันธ์ใส่ใจให้เวลาให้ความสำคัญกับความต้องการของคนรักคู่ครองให้มากกว่าตัวเอง ก็จะทำให้รักราบรื่นจะขอความช่วยเหลือใดๆก็จะได้คนโสดอาจพบรักเจอเนื้อคู่ในเรื่องงานผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจว่าอย่างไรก็ควรก้มหน้าก้มตาทำไปไม่ขัดแย้งไม่เถียงแล้วลาภผลก็จะตามมาแต่หากเป็นเจ้าของ ผู้บริหารควรระวังพนักงานลูกน้องอาจทำให้เดือดร้อนยุ่งยากได้โดยเฉพาะเรื่อง เงินมีนาคมกิจการงานที่เกี่ยวกับการศึกษาศิลปะจินตนาการเรื่องเพ้อฝันจะอยู่ในระยะเจริญรุ่งเรือง แต่ควรระวังการติดต่อสัมพันธ์ใดๆไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าหรือคู่สัญญารวมถึงคนรักคู่ครอง การโอนอ่อนผ่อนตามและหลีกเลี่ยงที่จะแสดงความคิดเห็นขัดแย้งใดๆถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะได้ลาภผล เงินทองไหลมาเทมาคนโสดก็อาจได้พบรักซึ่งหากเขาเธอคนนั้นสูงวัยกว่าก็ใช่เลย เนื้อคู่เมษายนธุรกิจงานที่ติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศการท่องเที่ยวหรือขายฝันขายจินตนาการ ยังอยู่ในเกณฑ์ดีอย่างต่อเนื่องซึ่งความสุจริตซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาถึงจะทำให้การติดต่อสัมพันธ์ใดๆจะมีโอกาสสำเร็จมีชื่อเสียงโดดเด่นสำหรับสัมพันธ์ที่ถึงปลายทางหากมีการเรียกร้องใดๆก็ควรประนีประนอมยอมให้อย่างเดียวถึงจะไม่ต้องเจอเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายพฤษภาคมการเดินทางไกลตามศรัทธาความเชื่อใดๆก็อาจทำได้โชคมีลาภหรือหากมีหนี้สิน ก็อยู่ในเกณฑ์ดีที่จะมีรายได้มาชำระได้หมดแต่ควรระวังที่จะก่อหนี้ขึ้นมาอีกเพราะอาจทำให้ล้มละลาย หมดตัวจริงๆในเรื่องงานหากเปลี่ยนงานเริ่มงานโครงการใหม่ๆแล้วขอความร่วมมือจากมิตรสหาย ก็จะมีโอกาสมากขึ้นเรื่องความรักหากเป็นรักแรกพบก็อาจส่งผลให้ครองรักกันได้ยาวนานก็อาจเกิดขึ้นได้ มิถุนายนโอกาสหารายได้อยู่ในเกณฑ์ดีๆมากแต่อย่าคาดหวังอย่าตั้งความหวังไว้กับคู่ครองคนรัก หรือหุ้นส่วนโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองถึงจะได้ไม่ผิดหวังในเรื่องงานละเอียดรอบคอบให้มากขึ้น รวมถึงพนักงานลูกน้องด้วยเพราะหากผิดพลาดก็อาจทำให้ถูกมองว่าทุจริตไปเลย ในเรื่องความรักหากมีอดีตรักฝังใจที่เขาเธอคนนั้นเป็นชาวต่างชาติ มิตรสหายก็อาจเป็นสื่อที่จะทำให้รักหวนคืนกรกฎาคมจากงานภารกิจที่ทำอยู่เบื้องหลังก็อยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้เงินทับตัวแต่กลางเดือนไปแล้ว อย่าประมาทการติดต่อสัมพันธ์ที่ทำตามอารมณ์โดยเฉพาะที่ลำเอียงเข้าข้างก็อาจทำให้เสียรู้ เสียเปรียบได้เช่นกันในเรื่องความรักการใช้สื่อออนไลน์อาจทำให้พบรักได้ลาภโดยเสน่หาจากเขาเธอ ก็ควรระวังเพราะหากเผลอตัวเผลอใจก็อาจทำให้เป็นแค่กิ๊กสิงหาคมโอกาสหารายได้ยังอยู่ในเกณฑ์ดีอย่างต่อเนื่องในเรื่องงานหากคิดจะลงทุนเริ่มงานโครงการใหม่ๆหากเป็นระยะสั้นๆถึงจะเจออุปสรรคแต่ก็สามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วแต่ก็ควรระวัง หากมองโลกในแง่ดีเกินไปเชื่อใจคนมากเกินไปโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามเพื่อนสนิทชิดใกล้ก็อาจ ถูกหลอกใช้ทั้งจากเป็นที่ระบายอารมณ์ทางเพศหรือให้เป็นแพะรับบาปจากหน้าที่การงาน กันยายนงานฟรีแลนซ์ยิ่งมีความคิดสร้างสรรค์ก็จะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมั่งมีเงินทอง แต่หากอารมณ์ร้อนไม่เห็นหัวใครไม่ตรงต่อเวลาก็อาจทำให้ถูกแอนตี้จนหมดงานหมดเงินได้ และถ้าคิดจะเสี่ยงโชคเก็งกำไรอยากรวยทางลัดก็ควรคิดให้ดีๆเพราะขาดทุนหมดตัวอาจเกิดขึ้นได้ เรื่องความรักคนโสดอาจได้พบรักหากสูงวัยกว่าก็อาจเป็นเนื้อคู่แต่หากอายุอ่อนกว่า ก็อาจมาล้างผลาญอย่างเดียว ตุลาคมมธุรสวาจาที่แสดงถึงความจริงจังจริงใจให้มากขึ้นในการติดต่อสัมพันธ์เงินงานภารกิจนั้นๆถึงจะได้ดังที่หวังโดยเฉพาะหากจะซื้อขายหรือเป็นนายหน้าจัดการที่ดินสิ่งปลูกสร้าง หรือคนว่างงานไปสัมภาษณ์งานก็ตามในเรื่องความรักรักแบบสบายๆไม่แสดงความคาดหวังทั้งด้วยวาจา หรือกริยาที่อาจกดดันเขาเธอจนเครียดหงุดหงิดถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้รักราบรื่นไม่มีปัญหา พฤศจิกายนหากถูกชักชวนให้ลงทุนร่วมหุ้นใดๆก็ควรตรวจสอบข้อมูลให้ดีๆเพราะอาจเป็นแค่มาหลอกฝัน ฝันหวานที่นอกจากจะทำให้ขาดทุนแล้วยังอาจทำให้ทะเลาะวิวาทอีกด้วยในเรื่องงานกลางเดือนไปแล้ว หากจะขยับขยายหรือเปลี่ยนงานก็จะมีโอกาสมากขึ้นเรื่องความรักรักที่ราบรื่นหากมีเพศสัมพันธ์กัน ก็อาจได้บุตรธิดามาเป็นโซ่ทองคล้องใจคนโสดก็อาจพบรักที่ทำให้หลงไหล แต่ก็ควรระวังว่าอาจทับลายมิตรสหายจนเป็น เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดธันวาคมนำงานเก่าๆมาปรับปรุงสร้างสรรค์ใหม่ก็อาจมีรายได้ดี แต่ควรระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือยที่มีเกณฑ์สูงมากด้วยและกลางเดือนไปแล้วหากหางานเสริมพิเศษ ก็จะมีโอกาสมากขึ้นเรื่องความรักสัมพันธ์รักที่กำลังห่างเหินหากละทิฐิแล้วรีบงอนง้อเขาเธอ ก็จะมีโอกาสกลับมาแต่รักที่กำลังไขว่คว้าหากพลีพลามแย่งชิงด้วยวิธีใดก็ตาม ก็ควรเผื่อใจกับความผิดหวังไว้ให้มากๆด้วย อัญมณีสีที่จะเสริมดวงชะตาเพชรไข่มุกมุกดาเงินสีขาว อัญมณีสีที่เป็นอริมรณะบุษราคำสีเหลืองพลอยสีม่วงสีม่วงดอกผักตบชวา วันที่ดีที่สุดในสัปดาห์วันจันทร์เลขที่ต้องชะตา8 2 3ราศีแห่งมิตรที่ต้องชะตาราศีพฤษภราศีกันราศีพิจิกและราศีมีน